เออ
มีใจก็โทรมาเอ
อืม เร็ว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 
อ เนี่ยดีกับเมียแล้วพูดอย่างนี้ก็ทุบมึง
ทุบทุบทุบ
พูดหลายทีแล้วมึงโทรสักทีนะ
พูดได้ดิ
ทุบได้
ขออนุญาตนะคะ
อืมอยากทุบหลัง
อีกที
ที่เป็นกระท้อนที่ที่วาง
ได้
ไม่นั่งหลับนะ
หลับไปแล้วเนี่ยใช่ไหมแล้วไปเนี่ย
ไม่นั่งหลับนะ
จน
อ้าว
ไปเต้นเลยไหม
ไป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 
ไปด้วยนะ
เธอผมผมพาไปทำไมก็ไปเนี่ย
ดูบุหรี่ดูบุหรี่
ไม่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 
นะ
ไม่ต้องพาผมมาเดี๋ยวผมไปเองผมไปเอง
ไปดูดบุหรี่ในเต็นท์อีกไหม
ถอยฝนไหม
เรียนไปดูนะพี่
เออ แล้วว่าพี่หมวยเขายังไงว่าไงเพื่อนว่าไงเมื่อกี้
ได้พี่
โทรศัพท์หนู
อ่า
วางวาง
เออโทรศัพท์ผมอยู่ไหนอะ
วาง
โทรศัพท์ตัวเองอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
เปล่า เปล่า
อืม
เดี๋ยวผม
ผัวเป็นทนายแล้วไงต่อนะเมื่อกี้
แวบไปแล้วอะไรนะพี่อะ
ทำ
เขาอยากคุยด้วยเกิดวันเดียวกัน
มัวซัวมากเลย
ฮะ
เรื่องเขา
เหรอ
นั่นน่ะช้ำใจอะนะ
เกี่ยวกัน
ขอหรือเปล่าผม อันเนี้ยนี่ผมตัวเองใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
เนี่ยผมใครเนี่ย
นี่นี่นี่เอามะนาวไปเลย
ไหน
เออเอาไปเลยกูไม่เอาแล้วกูมึงเอา
ทำไมรังเกียจอะ
ใช่เดี๋ยวแกไม่พอ
เอง
เออรังเกียจก็บอก
เออ
เออเออ
เออ
พอไหม่น่าผ้าห่มอ่ะ
ผมไปส่งนี่นะ
ของแกมีเปล่า?